หนูผ่านมาทุกยุคแล้วลูก
<laughs>
มีแค่สบายสบาย
<coughs>
อืมเออ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เออทำให้เราโตขึ้น
อืม
อ่าพี่ถามพี่
มันห้าทำให้ฉันเติบโต
พี่ถามเลยเรื่องกับพี่พี่พี่อิงฟ้าว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะพี่อิงฟ้าก็ตอบแล้วทางเรายังไงบ้างครับ
อ่า ก็มันก็ จริงๆมันคือเรื่องเดิมๆนั่นแหละค่ะ ที่อ่าไม่ได้คุยกัน ไม่ได้สื่อสารกัน แล้วก็ถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ได้มีความเป็นมืออาชีพใน ในการแบบถ้าณตอนนั้นเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราพอเราได้คุยเราก็เลยเข้าใจได้ว่า อ๋อ มันคือเรื่องที่มันถูกสะสมมาของแต่ละคน แล้วมันไม่ได้มีโอกาสได้ ได้พูดกันเอง หรือว่าพูดกับทางผู้ใหญ่ ซึ่งวันนั้นก็ได้มีการเขาเรียกว่าเข้าห้องดำไปกับทางผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็ได้มีการเคลียร์การคุยกัน เอ่อ เรียบร้อยค่ะ ก็ ก็ดีขึ้น ซึ่งเราสองคนก็ต้องปรับ เพราะว่าต้องทำงานกันไปอีกยาว เดี๋ยวจะมีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมอีก แล้วก็ยังอยู่ในองค์กรอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ให้มวล
อืม
ให้มันเป็นแบบมวลความสุขดีกว่าความอึดอัดค่ะ
อืมใน part ของการคุยกับองค์กรทุกคนโอเคไหมใน part ของพี่อิงเราได้คุยหรืออ่ะเคลียร์ใจ
เปิดใจกันเคลียร์ใจเออคุยกัน
ก็เคลียร์กันในห้องดำวันนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีการแบบว่าหลังจากวันนั้นสัก สองสาม วันก็ได้มีแบบคุยในไลน์ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องเรื่องนี้นะคะ หมายถึง หมายถึงว่าคุยเรื่องแบบจิปาถะทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันมันมันรู้สึกว่าเขาเรียกมันได้ยกภูเขาจะหกมาในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามันยังไม่ได้เคยพูดจนมันเกิดปัญหาแล้ววันนั้นไม่ได้พูดหมดมา
หมดค่ะ ทั้งสองคนได้พูดหมดเลยว่ารู้สึกอะไรบ้างที่ทำให้เราต้องแบบเจอหน้ากันถึงไม่คุยกัน แต่ทำไมคนอื่นกับเจอหน้ากันแล้วคุยได้ คือเรา
อืม
ทุกอย่างคือเหมือนเป็นการได้แบบระบายทั้งคู่ โดยที่เราก็แบบโอเค ให้มันเก็บไว้ในห้องนี้ ไม่มีการเอาไปแบบโกรธหรือนอยหรืออะไรต่อ
พูดต่ออ่า
คือทางผู้ใหญ่ก็ได้เห็นด้วยได้รับรู้ด้วย แล้วก็ได้ช่วยกันแบบแก้ปัญหาด้วย คือจริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอ้
โอ้โห
เราเป็นอิงล็อตนะ การได้พูดวันนั้นมันทำให้รู้สึกแบบว่ามันสบายใจกับการกลับ
ส- สบายใจค่ะ แล้วก็มันทำให้เราได้สองคนได้ย้อนกลับไปเห็นภาพด้วยว่า อ๋อ จริงๆแล้วมัน มันเป็นแบบที่หลายๆคนได้ ได้พูดจริงๆนั่นแหละ ว่ามันไม่มีความเป็นมืออาชีพในการ เอ่อ ออกงานคู่กันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม อะไรที่มันหนักก็วางเอาไว้ แต่พออยู่หน้ากล้องคือมันต้อง มันคือการทำงานอย่างมืออาชีพ
อืมอืมไม่งั้นพี่ถามว่าการทำงานทุกวันนี้มันกดดันกับแฮชแท็กอิงล็อตไหมอะ
ไม่กดดันแล้วค่ะ คือปล่อยตามธรรมชาติ ปล่อยสบาย ปล่อยฟรีเลยค่ะใช่ก็
อืมอืม
อยู่กันเป็นอิงล็อตที่ทำให้ทุกคนแบบมีความสุขละกัน เพราะว่าที่ผ่านมาก็ผ่านอะไรแบบไม่ดีมาเยอะค่ะ
อืมอืมอืมถ้าเรากลัวไหมคนจะมองว่าอิงล็อตมันไม่เป็นเหมือนที่เขาคาดหวังไว้ว่าจะต้องสนิทกันว่าจะต้องแบบ
ต้องมีโมเมนต์
โอ้ย
เออ
กันอะไรอย่าง
จริงๆเราพูดตลอดสองคนว่า เอ้ย เราคือพี่น้องกันนะจะมีบ้างที่แบบลิ้นกับฟันบ้างอะคือบางทีไม่ใช่ว่าแบบว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
โอ้โห โผงผางเข้าไปกอด เข้าไปเล่นเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆ อะไรเงี้ย คือจริงๆ ถ้าถามมันคืออิงล็อตที่เคยมีความรู้สึกมาก่อน มันก็เลยไม่แปลกที่จะแบบว่า
อืมอืม
นอยจังอะไรก็จะมีบ้างในในบางครั้งส
มันคือมนุษย์
อ่าใช่แต่ว่าเราก็แบบเข้าใจว่าเออมันคือการหลังจากนั้นมันคือการทำงานมันคือชีวิตจริงที่เราต้องโฟกัสงานแล้วก็ทำงานต่อไปในใน
อืม
part ของอิงล็อตต่อไปอะค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามในความที่เขาคาดหวังอิงหรอเราเขากดดันเอ้ยกดดันตัวเองไหมว่าเขาคาดหวังอย่างเงี้ยเราจะต้องทำอย่างเงี้ยเสิร์ฟเขามันกดดันมากับการที่จะต้องทำงานเจอคนอะไรอย่างเงี้ย
หนูอะไม่ไม่กดดันในการที่แบบคนจะคาดหวังว่าต้องเป็นอะไรกันแต่หนูแค่อยากทำงานใน part คู่ออกมาให้ให้ได้ดีแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้สึกว่าอ๋อมันมันคืออิงล็อตที่ smooth แล้วที่มัน flow แล้วที่ไม่ใช่ว่าแบบเออตึงใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่พี่ฟ้าเขาก็โอเค
โอเคโอเคก็หลังจากที่ได้เคลียร์วันนั้นก็คือเราก็แบบอ่ะเราก็เล่นแต่บางทีเราอยู่หลังกล้องอ่ะกล้องไม่ได้จับกล้องเลยไม่เห็นว่าเราเล่นอะไรหรือคุยอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่อย่างที่พี่กี้พี่ณวัฒน์พูดว่าเขาอนุญาตให้ น้องลูกๆในบ้านมีแฟนแล้วแต่คนก็เลยมาโฟกัส ยังไงจะพูดหรือไม่พูดหรือยังไงหรือจะให้พ่อมาพูดด้วย เดี๋ยวเขายกตัวอย่างเราคนแรกรู้สึก
<laughs> ไม่มีค่ะโสดสนิทค่ะแต่ว่าหมายถึงว่า
อ่า
คือจริงๆอ่ะพี่ณวัฒน์ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้มีกฎว่าเอ้ยห้ามมีแฟนเท่านี้เท่านี้แต่คือให้ดูที่ดูเวลาดูความเหมาะสมว่ามันควรมีไหมหรือว่าถ้ามีมันควรอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันควรจะ โพงพางเลยหรือเปล่าซึ่งเขาไม่ได้ห้ามค่ะอยู่ที่ที่ตัวแบบตัวเด็กตัวบุคคลอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
อืม
แต่หนูโสดนะคะ
ยัง
ไม่ต้องขยี้บอกเองว่าหนูโสดนะคะ
พอ เออเออเออแต่รู้สึกไงพอพอมันออกกฎนี้มาหลายคนก็จะมาโฟกัสที่เราอันดับต้นๆ
<laughs> หนูว่าแล้ว
เบอร์ต้นๆ
เบอร์ต้นๆเหมือนกัน
ไม่มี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 นานแล้วค่ะ
อืม เออ
ก็ใครจะมีก็มีแต่หนูหนูไม่มีถ้า
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
หรือประสบการณ์มันสอนให้เราโตขึ้น
<laughs> คือ
ยังไง
พ่อก็อยากให้เราทำงานเราก็ทำงานดีกว่าแล้วรู้สึกว่าเงินมันสำคัญกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าแสดงว่าที่ผ่านมามันมันค่อนข้างที่จะรับ
อ่าใช่
feedback ส่วนตัวเยอะหมายถึงว่ากับเรื่องราวกับเรื่องงานที่มันพอมีข่าวปุ๊บมันก็จะกระทบเราจริงๆอยากให้อธิบายตรงเนี้ย
กระทบเออหนูหนูกลัวว่ามันจะกระทบวงกว้างมากกว่าคือถ้าคนว่าหนูเนี่ยหนูโอเคหนูไม่ได้ชิลมากแต่ก็ชิลได้แต่ถ้าสมมติว่าไปว่าแบบว่าองค์กรว่าบอสว่าคนนู้นคนนี้คือรู้สึกว่า เหมือนเราเป็นตัวปัญหาเราเราไม่อยากรู้สึกแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่อยากเอาเอาใครเข้ามาแบบเกี่ยวแล้วอะคือหมายถึงว่าอยู่คนเดียวทำงานก็ได้คือก็จะมีแบบมีเพื่อนอยู่ด้วยมีแบบเนี่ยมีนามีพี่อุ้มอะไรอย่างงี้อยู่รู้สึกว่าโอเคก็สบายก็สบายใจคือเพื่อนเราก็มีเราอยู่คนเดียวก็ได้แต่ถามว่าเหงาไหมมันก็มีบ้างก็ต้องอยู่ก็อยู่ให้ได้อะพ่อไม่ให้มีอะ
อ่าอ่า อืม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  อืม อ่ะตอนตอนนี้ก็มีแล้วอ่ะไม่กล้ามีอีก
พี่คำว่าให้มีแล้วเท่ากับ
เออมันรู้มันรู้อยู่แล้วว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกเราเราทำงานดีกว่าค่ะถ้าถ้าจะมีก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติดีกว่าไม่
เออ เออ เออ
ไม่รีบค่ะไม่รีบ
หรือว่าไม่มีใครกล้ามาเป็น ลูกเขยบ้านดีเพราะว่า
พ่อดุ
ต้องต้องผ่านด่านพ่อก่อนอย่างเงี้ยเหรอก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
พ่อดุ เออ
ชาล็อตมองยังไงเวลาตอนนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาระหว่างบอสกับแฟนคลับเนี้ยแล้วเมื่อกี้บอสเขาพูดว่าแบบว่าเขาอะ โกรธเหมือนแบบอ่ะโกรธแฟนคลับแต่แล้วเขาก็เบื่อหน่ายกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใน part ของเออใน part ของชาลอตได้คุยกับแฟนคลับหรือสื่อสารยังไง
สื่อสารยังไงเวลาเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้บอสเขาพูดแบบ
ปกติเราสื่อสารกับแฟนคลับยังไง
แฟนแฟนคลับหนูอะจะจะคือด้วยความที่เมื่อก่อนมันเคยมีเหตุการณ์ที่แฟนคลับเขาแบบว่าไม่พอใจหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าโอ้โฮใส่กันยับเลยแต่ว่าพอเวลาผ่านไปหนูอะก็จะพูดกับแฟนคลับว่าถ้าเป็นแฟนคลับหนูทำอะไรก็ทำได้เลยอย่างเดียวคืออย่าทำให้หนูแบบเดือดร้อนอยู่กันแบบให้เกียรติกันถ้าเห็นว่าเฮ้ยคนนี้ว่าเราไม่ดีไม่ต้องไปสนใจก็ถ้าสมมุติว่าทุกคนไม่อยากให้หนูสนใจในสิ่งที่ไม่ดีทุกคนก็ต้องทำเหมือนกัน
อ่า อืม
พยายามรักเขาเรียกว่าเหมือน รักษาหน้าเมนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คืออะไรที่มันไม่ดีก็อย่าอย่าไปอย่าไปยุ่งอย่าไปแบบอย่าไปใส่ไฟหรืออย่าไปอะไรคือให้อยู่ที่ของเราให้มีความสุขดีกว่าคืออยู่ด้วยกันอย่างงี้แหละคือใครเขาจะมีปัญหาอะไรกันก็คือปล่อยเขาไปเราไม่ต้องไปผสมโรงเพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะเดือดร้อนก็ก็คือคนที่เขารักก็คือเรานั่นแหละ
ก็คือเข้าใจในตัวตนหนูด้วย ก็คือคนที่อยู่ข้างหน้า
ใช่เขาก็จะรู้เขาพอเขารู้เขาก็จะเริ่มแบบเพลาๆลงเขาก็จะไม่ค่อยมี
อืมแต่แต่ด้วยความที่มันมีแค่แฟนคลับแค่บางกลุ่มในกลุ่มในด้อมเราอะตรงนี้เราช่วยกันสอดส่องยังไงบ้างเพื่อพี่รู้สึกว่า
อืม โอ้โฮ เอาตรงหนูคไม่ค่อยได้เล่น social มากขนาดนั้นเลยเลยไม่รู้ว่าตอนนี้ปัญหามันมันคืออะไรและใหญ่ขนาดไหนแต่ว่าถ้าพูดถึงแฟนคลับกับองค์กรเนี่ยคือแฟนคลับเขาก็
อืม
support องค์กรมาแบบโอ้โฮตลอดระยะเวลาเกือบสามปีบางคนคือนานกว่านั้นด้วยคืออยากให้แบบว่าให้เกียรติกันและกันในในการทั้งคำพูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือตัวเราเองก็ให้เกียรติแฟนคลับแฟนคลับเขาก็ให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าอยู่กันแบบสบายใจแล้วก็ให้เกียรติกันน่าจะเป็นสิ่งที่สงบที่สุดสำหรับหนูณตอนนี้
อืม
แต่ก็เคยคือบอกมีการบอกกับแฟนคลับใช่ไหมเคยบอกใช่ไหมว่าให้เกียรติเราด้วยนะ
ค่ะ เคยเคยนานมากๆแล้วค่ะใช่ช่วงที่แบบว่าจะมีช่วงที่แฟนคลับแบบหนูต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบให้เกียรติกันนิดหนึ่งในเรื่องของชีวิต
ให้เกียรติองค์กรด้วย
part ส่วนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เออเราจะทำนะแต่ว่าใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยคือก็ก็ให้ให้รอแล้วก็ให้เกียรติคือหนูบอกตลอดว่าถ้าเป็นแฟนคลับหนูให้เกียรติคนรอบข้างหนูด้วยนะให้เกียรติหนูให้เกียรติองค์กรให้เกียรติหลายๆคนที่ที่เขาเอ่ออยู่รอบข้างเพราะตัวเราเองเราก็ให้เกียรติทุกคนหมดหมดเลยเท่าเทียมกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแสดงว่าสามปีที่ผ่านมามันก็คัดคนที่เขารักและพร้อมที่สนับสนุนเราจริง
ใช่ ซึ่งพอคนเข้ามาใหม่ๆที่เขาเข้ามาเขาก็รู้สึกว่าเออ รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่นิ่งขึ้นแล้วก็โตขึ้นจากหลายๆเหตุการณ์ที่ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปในกองไฟแล้วเราอยู่เฉยๆเราแค่ดูลาดเลาเฉยๆแล้วส่วนเรื่องอะไรก็แค่รับรู้ก็เพียงพอแล้วค่ะเป็นเป็นชาวบ้านดีกว่า
ๆอ่า เออ เออ เอออย่ามาเล่นกับไฟ <laughs> อย่ามา
ก็กระซิบนิดนึงเหมือนเหมือนเหมือนบอสเขาค่อนข้างน้อยใจที่เวลาเกิดปัญหาแล้วศิลปินไม่ค่อยออกมา
เล่นกับไฟนะ
action ปกป้องเขาเรามองยังไง
โอ๊ยเอาส่วนตัวหนูอะไม่ไม่ไม่กล้าออกมาแบบ ไม่รู้หรอกว่าต้องออกมาตอนไหนหรือว่าควรออกมาไหมคือเราก็คืออยู่ที่ของเราดีกว่าเอ่อเรารอดูแล้วก็รอฟังเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะแบบมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเองก็มีผลงานแล้วก็
อ่า
project หลายๆอย่างที่ต้องโฟกัสเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ว่าถ้าสมมุติว่าบอสบอกว่าเออเนี่ย
อืม
ถ้าจะระบายกับหนูเนี่ยคือได้เพราะปกติก็จะโทรมาระบายแบบทั่วไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อยากบอกอะไรบอสกับตรงตรงนี้มาที่บอกว่าเออศิลปินไม่กล้าออกมา action ไม่รู้จังหวะอะไรยังไงอะเออ
จริงๆบอสอะบอกให้ว่าอยู่นิ่งๆหมายถึงว่าให้ให้อยู่แบบให้อยู่แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูอย่าขยับเยอะเพราะถ้าขยับเยอะมันจะบานปลาย
ใช่คือเราอยู่นิ่งๆดีกว่าเราเราอย่าแบบเอออย่าไป
ถ้า take action เยอะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะเดินไปด้วยแล้วก็
เดี๋ยวไฟเขาเนี้ยจะโหมหมดแล้วนะ
หนูกลัวบอสนะพูดตรงๆหนูก็เลยไม่ไม่ค่อยกล้าอะไรมากแต่ว่าไหนที่หนูสามารถเอ่อพูดได้หนูก็จะแบบว่าพูดด้วยเหตุผลให้เขาเข้าใจ
เออ เออ อย่าไปมองสิเราเลิกลากอ่ะ
อย่าไปมอง
ถ้าเราเลิกลากเนี้ยมันเลิกลากชาลอตเรายังเราไม่ต้องลากชาลอตเราต้องไม่เลิกลาก
เนี่ยเนี่ย ได้โอกาสก็พูดกับเขาเลยว่าเออทำไมหนูไม่ออกมา action อะไรยังไงก็พูดเลยพูดให้เขาได้ยินเลย
หนูอย่าเลิกลากลูก
ไม่หนู พูดว่าสามวันที่ผ่านมาคือไม่มีงานหนูก็ไปซุ่มทำโปรเจกต์คอนเสิร์ตหนูอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ได้รู้เรื่องราวว่าต้นปลายเหตุอะไรมันเป็นมายังไงแต่ก็เมื่อกี้ก็แอบถามมาบ้างแล้วค่ะเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นชาวบ้านมันสนุกกว่า
อ๋อคือคือเลือกเป็นชาวบ้านดีกว่าเพราะถ้าอยู่ในเพลิงเดี๋ยวไปกับไฟ
อืมไม่เอาเอากลัวกลัวไหม้
เออ
กลัวไหมกลัว
กลัวมอด
เออเอาฝากคอนเสิร์ตเราค่ะ
มอนไหม
เฮ้ยได้ได้ขอบคุณมากค่ะ
ร้องกี่เพลงร้องกี่เพลง
โอ้ยี่สิบกว่าเพลงค่ะ
โอ้ นักร้องท่านหนึ่งแล้วเร็ว
เดี๋ยวจะมี
ไม่ได้
นักร้องท่านหนึ่งแล้วตอนนี้มาแล้ว
น้องๆจะมีน้องเซอร์น้องน้องแดนเซอร์หน้าใหม่ประกบเราด้วยใช่ไหม
อุ้ยยินดีค่ะยินดีทำให้เต็มที่นะคะน้องๆแล้วก็
เออเอาเป็นยังไง
ก็คอนเสิร์ต สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะยังไม่ได้บอกหรอกว่าคอนเสิร์ตเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเล่า story ละกันค่ะระหว่างช่วงแบบช่วงชีวิตของเราที่มันเป็น moment แบบสุดวิเศษก็อยากจะให้รอติดตามแล้วก็ไม่ได้มีแค่ร้องเพลงอย่างเดียวนะคะมีเต้นด้วยมีหลายๆอย่างที่มันแบบเข้ามามากขึ้น
มันคือแฟนคอนปะ
มันก็คือคอนคอนเสิร์ตเหมือนรอบก่อนแต่เหมือนรอบก่อนเป็นการสำหรับหนูมันคือพอย้อนกลับไปดูเหมือนเป็นการลองเชิงคอนเสิร์ตที่ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงแต่รอบนี้ก็คือแบบว่า
ยี่สิบเพลง
ลง detail เองทุกอย่าง
ยี่สิบเพลงร้องแน่นอน
แน่นอนมีแขกรับเชิญนอกค่ายด้วยก็ให้รอติดตามค่ะใช่
เออเออ ยังยังไม่ได้เปิดขายบัตรเปิดยังยัง
ยังค่ะยังเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวผังก็ใกล้ออกแล้วแล้วก็เอ่อธีมต่างๆทุกคนก็น่าจะน่าจะเห็นกันบ้างแล้วค่ะเดี๋ยวรอปล่อยรูปไปทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ใจดีค่ะวันนี้